มาดูสิ เฮ้ย ยกได้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกชมเข้าสู่ช่อง First Play Game ที วี กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิว Add on เกี่ยวกับถุงมือที่สามารถยกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้นั่นเองนะครับผมอันที่จริงผมไม่รู้ชื่อ Add on นะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยอ่ะเพิ่งฟักไข่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูสำหรับ Add on นี้กันเลยนะครับ ว่าวิธีการได้ถุงมือนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โดยการเข้าไปที่คำสั่งนะครับ อ่า สามารถพิมพ์ตามผมไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอาจจะพิมพ์ตามไม่ทันบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถย้อนคลิปไปดูใหม่ได้นั่นเองนะครับผมโดยการพิมพ์คำว่าทับ G I V E เว้นวรรคมาถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ชมสามารถแอดใดก็ได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์ชื่อตัวละครของเกมนะครับตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแอด P นะครับ โอเค จากนั้นกดเว้นวรรคให้พิมพ์ตัวย่อคำนี้ได้เลยนะครับว่า R A นี่นะครับผมท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นชื่อของถุงมือแล้วนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเทอร์โบนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพิมพ์ตามนั้นเลยนะครับอ่าจากนั้นกด enter ไปได้เลย ติ้งมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนที่ผมถือไอเทมนั้นมันจะหายไปแล้วนั่นเองครับผมก็หมายถึงส่วนมือนะไม่ได้หมายถึงส่วนไอเทมนะครับผมก็อันที่จริงแล้วผมสามารถใส่ถุงมือได้แล้วนั่นเองนะครับผมเมื่อผมได้ถือถุงมือประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมโอเค เดี๋ยวก็จะมาดูความสามารถกันเลยนะครับผมว่าสามารถยกสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับผมโดยวิธีการนะครับผมก็ถือถุงมือนะครับ จากนั้นกดย่อ จากนั้นกดค้างได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอืมสงสัยอันนี้จะใช้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูของสลามเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าน่าจะได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองกดย่อนะครับผมแล้วก็กดค้างนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเราสามารถยกสิ่งมีชีวิตได้แล้วนั่นเองนะครับผมอย่างสลามตัวแรกนะครับ ก็โดยวิธีการปล่อยดังนี้นะครับผมก็กดปล่อยไปได้เลยนี่ปุ้มนี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองอีกทีนะครับผมก็เริ่มจากเจ้าหมูตัวที่สอง อ่า ให้ทำการกดย่อนะครับผมแล้วเล็งไปที่ส่วนใดที่เราจะสามารถโยนได้นะครับผมปล่อยไปได้เลยนี่ โอเคซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาทดสอบเอ่อเกี่ยวกับม็อบตัวใดดีอ่าเอาลาเวนเจอร์นะครับผม ไม่รู้ว่าลาเวนเจอร์นะครับสามารถยกได้หรือเปล่านะครับผมมีตัวขนาดใหญ่เลยนะนี่ โอเคลองดูนะครับผมกดย่อจากนั้นกดค้าง อ่าได้แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองโยนใส่เจ้าหมูดูนะครับ อ่ะยกได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาทดสอบอย่างต่อไปนะครับเกี่ยวกับ Wither นั่นเองนะครับผม มาดูกันนะครับว่า Wither จะสามารถยกได้หรือเปล่า มา มาแล้ว มาดูสิ เฮ้ยยกได้นะครับทุกผู้ชมอ่ะโยนปุ๊บ ไม่น่าเชื่อ โอเคและในตอนนี้ผมก็มาอยู่ในมุมมองที่สองของ skin แล้วนั่นเองครับเดี๋ยวจะมาดูใน skin ทั่วไปกันเลยนะครับว่าลักษณะการยกนะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็โดยการกดย่อแล้วก็ชี้ไปที่ม็อบนะครับผมจากนั้นกดค้าง อ่านี่นะครับลักษณะในการยกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ อ่าเดี๋ยว ไปที่สลามได้ไหมไม่รู้จะแม่นหรือเปล่า นี่นะครับผมก็แอนิเมชันในการโยนก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบอย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือการโยน ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยว่า อ้าวแล้วจะสามารถยก ที เอ็น ที ได้ยังไงในเมื่อมันเป็นบล็อกเราจะสามารถโยน ที เอ็น ที ได้ในขณะที่เราได้ชนวน ที เอ็น ที นั่นเองนะครับผมอ่ะจากนั้นรีบใช้แล้วก็โยน นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะโยนฝั่งนู้น เดี๋ยวรีบใช้นะครับก่อนที่จะสาย <coughs> โดนแกะดำเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอย่างสุดท้ายกันเลยนะครับผมในการยก Ender Dragon นั่นเองนะครับผมโดยถุงมือ Turbo นะครับก็ โอเคก่อนอื่นเลยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการระเบิดเอ่อเสากันก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็ ตอนนี้ผมจะมารออยู่ที่ศูนย์กลางนะครับ โอเคมาแล้วปุ๊บ อ้าวยกได้นะครับทุกผู้ชม อ้าว ตอนนี้ผมจะไม่ปล่อย Ender Dragon นะครับผมแต่ Ender Dragon ก็เพิ่มปีกรัวแล้วตอนนี้ปล่อยฉันออกไปที่ อ่ะโยนนะครับปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ โอเคก็สำหรับ Add on นี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าผมทำคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถส่งความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยจ้า